เกิดเสมอ เมื่อปัญหานี่มันเกิดเสมอ ไอ้ผู้ที่เฉลยปัญหานั้นมันก็เกิดเสมอ ถ้าหากว่าเราคิดเช่นนี้ คิดเข้าไปในแง่อย่างหนึ่งก็ได้คือสังขารมันปรุงแต่ง แต่สังขารมันปรุงแต่งแล้วมันวิ่งไปตาม อันนี้ถ้ามันเป็นเช่นนั้นอยู่ในใจของผู้ประพฤติปฏิบัตินั้น ธรรมทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่าธรรมวิจยะ เป็นผู้สอดส่องธรรม สอดส่องธรรม ไม่ใช่เป็นตัวสังขาร เป็นธรรมวิจยะ เมื่อนั่งลงเมื่อลุกขึ้นเมื่อเดินอยู่เมื่อ พักผ่อนอยู่เมื่อไร สิ่งทั้งหลายนี้มันจะเป็นอยู่อย่างนั้น เรียกว่าเป็นธรรมวิจยะ เป็นองค์ ที่ตรัสรู้ธรรม มันเข้าในโพชฌงค์เจ็ด เป็นอยู่อย่างนี้ ตลอดเวลา เนี่ยแก้ปัญหาง่ายและแก้เร็วรู้เรื่องถนัด ถ้าเรามีความรู้สึกอย่างนี้ในตัวของเราก็เรียกว่าเป็นคนที่ฉลาดอยู่ในตัวของเรา ถ้าเราแก้ปัญหาซึ่งที่มันเกิดขึ้นกับจิตของเราได้ ปัญหาส่วนนอกนั้นไม่ต้องสงสัยเลย ข้างนอกก็ข้างใน มันก็เหมือนกัน เปรียบประหนึ่งว่าเรารู้คนคนหนึ่งอย่างพระพุทธองค์ของเราท่านสอนให้รู้คนคนเดียว คือรู้ใครคือรู้เราคนเดียวให้แยบคายที่สุดแล้ว ไม่ต้องสงสัยเลย ไม่ต้องสงสัย ที่ท่านอนุญาตอุปัชฌาย์บวชท่านไร้เกสาโลมานะขาตันตาตะโจน คือท่านย้ำอยู่ตรงนี้คือให้รู้คนคนเดียว เมื่อรู้คนคนเดียวเราจะรู้คนหมดทุกคน อาการภายในก็เหมือนกันเรารู้แล้วอาการภายนอกก็เป็นอย่างนั้นหมดทุกคนมันเป็นอย่างนั้น ก่อนที่จะเกิดปัญญา มันก็โง่เสียก่อน มันถึงเกิดปัญญา หรือมันผิดซะก่อนมันถึงถูก เป็นเรื่องธรรมดาเหลือเกิน มันจะผิดมันจะถูกแล้วก็ทนดูอยู่นั่นแหละ ดูอยู่ตรงที่มันเกิดมันดับนั่นแหละไม่ต้องไปเพ่งที่อื่นดูอยู่ตรงนั้น อะไรที่มันเกิดขึ้นมามันกระทบขึ้นมาเราจะมีความรู้สึกรอบครอบอยู่เสมอ เมื่อความรู้สึกของเรามีอยู่นั้น ไอ้ธรรมทั้งหลายทั้งปวงนั้นที่ประคับประคองมันจะมีอยู่ในใจของเราเช่นสติอย่างนี้สัมปชัญญะ สติคือความระลึกมันมีอยู่ สัมปชัญญะความรู้ตัวมันมีอยู่ อันนี้คือไม่มันมีสติ อยู่เสมอ อะไรกระทบเมื่อไรมันรู้จัก มันแรงมันเบามันร้อนมันเย็นรู้ทุกเวลาทุกขณะ ก็เรียกว่าสติเต็มเปี่ยม สัมปชัญญะความรู้ตัวไม่มี เมื่อมันถูกอารมณ์มากระทบกระทั่ง เปรียบประหนึ่งว่ารู้อาการที่มันเป็นในใจของเรานะ มันจะคล้ายๆกับที่ว่าเรานั่งอยู่